รู้สึกว่า Advanced Math จะ Advanced ไปได้มาก
อืม
คือเขาออกข้อสอบเก่งนะ
อ๋อ
หลาย ๆข้อเครื่องคิดเลขคือชุบไม่ช่วย
เออ
มันเป็นได้ทั้ง quadratic สมการกำลังสองหรืออาจจะเป็น cubic สมการกำลังสามหรืออาจจะเป็นสมการติด root ได้หมด ยากไหมพี่มิ้น Advanced ไหม
ยาก
Advanced เหรอเพราะพี่มิ้นยังไม่ได้เรียน
ยาก
Digital Math กับพี่เนาะถ้าพี่มิ้นเรียนพี่มิ้นก็จะบอกว่ามันง่าย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้เรามากับ SAT Math บ้างนะคะ พี่มิวผู้ได้ SAT Math เต็ม มันออกอะไรบ้าง Digital SAT Math
มาอัปเดตกันนิดนึงเนาะจริงๆ scope ของ Digital SAT Math ไม่ได้เปลี่ยนไปจาก SAT Math เดิมมาก
อืม
แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์อะไรที่ปรับลดนิดๆหน่อย
จริงๆ ชื่อหัวข้อมันยังเหมือนเดิมหมดใช่ปะ
ๆใช่ หัวข้อหลัก4อันอะเหมือนเดิมเป๊ะเลย
อืม อืม
หัวข้อย่อยเอาจริงก็เหมือนเดิมมีตัดทิ้งแบบน้อยมาก
ไหนขอไล่ให้ดูหน่อยได้ไหมว่าอะไรออกกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะตอนนี้
โอเคมาสรุปกันเลยแล้วกันใครที่ไม่เคยสอบไม่เคยสนใจของเก่ามาก่อนไม่เป็นไรน้องน้องไม่ต้องไปดูของเก่า
ฟังอันนี้ ก็ได้ใช่ไหม
มาฟังแค่อันนี้เลย
อะไรออกเยอะสุดคะ
เดี๋ยวขอพูดก่อนว่ามันมีออกกี่ข้ออะไรยังไงบ้างเนาะ
อ่าโอเค
ก็เหมือนของ Digital SAT Eng ก็คือจะมี2โมดูล
อืม
โมดูลละ22ข้ออันนี้เลขนะเลขโมดูลละ22ข้อให้เวลาโมดูลละ35นาที
อืม ถือว่าทันไหมเอาจริง
โมดูลแรกง่ายมากเหลือเวลาแบบ 15-20 นาทีเลยตอนที่พี่ไปสอบเนาะแต่โมดูล2พอได้ของยากปุ๊บก็จะเหลือเวลาแต่เหลือเวลาน้อยลงแล้วบางคนอาจจะทำไม่ทันข้อหรือ2ข้อถ้าน้องได้โมดูลยาก
ๆอืมอืม อืม อืม ถ้าได้ โมดูลยากๆเนาะ
แล้วก็ข้อสอบเลขจะไม่เหมือนของอังกฤษที่อังกฤษจะเป็น choice ทุกข้อเลย A B C D ถูกปะ
อันนี้มีเติมเลขด้วยใช่ไหม
ใช่ถ้าเลขจะออก choice ประมาณ 75% ก็คือประมาณ 33 ข้อจากทั้ง2โมดูลรวมกัน
อืม อืม
แล้วแบบเติมเลขอีก 25% ก็คือ
เยอะอยู่นะ
11 ข้อ2 โมดูลรวมกันแต่ข้อเติมเลขจริงๆก็มีทั้งข้อง่ายข้อยากผสมกัน
อืม อ่า
บางทีข้อเติมเลขอาจจะง่ายกว่าข้อ choice ก็ได้
เหรอคือข้อยากจริงๆไม่ได้จะกระจุกอยู่ที่การเติมเลขใช่ไหม
ใช่ ไม่แล้วเดี๋ยวนี้คือเขาคละหมดเลยนะไม่ใช่แบบ choice รัวๆแล้วไปเติมเลขรัวๆข้างหลังมันอาจจะ choice เติมเลขสลับไปสลับมาแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญน้องพี่คิดว่าน้องเจออะไรน้องก็ทำแบบนั้นไป
อ่า อืม แล้วทุกวันนี้ก็คือสามารถใช้ไอ้ Desmos หรือว่าเขาเครื่องคิดเลขได้ทุกข้อเลยเนาะ
เครื่องคิดเลข calculator ได้ทุกข้อ โอเคมาดูหัวข้อ scope ที่เขาออกกัน
ออกเยอะสุดคืออะไร
Algebra
อืม
Algebra ออก 35% ก็คือประมาณ 13-15 ข้อรวมกัน2โมดูลนะ2โมดูลรวมกันอ่ะคือ44ข้อ
อืม อืม
Algebra คือ 35%
Algebra เขามีแยกออกอีกไหมอะ
แยกแต่จริงๆถ้าจะพูดแบบสรุปสั้นๆเลย Algebra คือ linear ทั้งหมด
โอเค
แต่ linear ในที่นี้อาจจะเป็น linear equation ที่มีตัวแปรเดียว
อืม
linear equation ที่มี2 ตัวแปรเช่น x y ให้แก้
ของตัวแปร อืม
หรือว่าอาจจะเป็น linear function
อืม
หรืออาจจะเป็น inequality ก็คือมากกว่าน้อยกว่าไอ้ที่เป็นอสมการ
อืม แล้วส่วนใหญ่คนมีปัญหาเรื่องนี้กันไหม
เอาจริงๆส่วนตัวคิดว่าเรื่องนี้ง่ายสุดและสูตรน้อยที่สุด
อืม อ่า
y เท่ากับ mx บวก c น้องจะสอบ SAT น้องต้องรู้จักสูตรนี้อยู่แล้วซึ่งมันเอาไปใช้ประยุกต์ได้กับ
เออเออ ทุกข้อเลยไหม
ส่วนตัวใช้ได้ทุกข้อนะ มันหรืออาจจะมีอีกนิดนึง
อืม
เช่น slope เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1อะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆคือมีแค่นี้เลย
อืม อืมอ่ะหัวข้อ
พูดไปก็อาจจะงงว่าแบบอ่ะแล้ว linear มันจะออกอะไรได้บ้าง
เออ
เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างข้อสอบกันนิดนึง คงไม่ได้ให้ดูครบทุกหัวข้อเนาะเพราะมันอาจจะเยอะเกินไป
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ linear function
อืม
รู้ได้ไงว่าเป็น linear ก็น้องดูดิมันไม่ได้มียกกำลังหรือเศษส่วนอะไรมันก็คือเป็น
อืม
linear เลย ถือว่าเป็นข้อที่ง่ายไหม ง่าย เพราะว่าแค่เติมเลขแทนค่าปุ๊บออกเลย
อืม อื
ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้
ม
ใช้มือคิดก็ไม่ได้ยาก พี่มิ้นก็น่าจะใช้มือคิดได้ข้อนี้
อืม อืม
อันนี้คือตัวอย่าง linear function หรือบางที linear มันอาจจะมาในรูปของ interpret graph
อื
ก็ได้ แต่ว่าสังเกตน้องว่ากราฟมันยังเป็นเส้นตรงอยู่เห็นปะ
ม อืม
ไม่ใช่พาราโบลาหรือว่า scatter plot อันนั้นจะเป็นหัวข้ออื่น แต่เนี้ยเป็นกราฟเส้นตรงก็คือ linear เนี่ยเขาจะถามว่า what is the best interpretation ของ slope slope นี้ตีความได้ว่ายังไง ยังถือว่าอยู่ใน
อืม
linear นะ
เห็นเวลาสัมภาษณ์น้องๆเห็นเขาชอบบอกว่าติดปัญหาเรื่อง slope slope กันนี่คือยังอยู่ในหัวข้อ linear เหรอ
ใช่ slope ก็คือ linear แต่น้องจะมีปัญหาเรื่อง
อ๋อ
slope จริงเหรอ slope มันง่ายมากเลยนะ ไม่น่ามีปัญหา
เหรอ อืม
หรืออาจจะเป็นโจทย์ปัญหา 2 ตัวแปรแบบข้อนี้ก็ได้ เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องมา คือไม่ได้ให้สมการมา แต่น้องต้องมาตีโจทย์เนี้ยให้ตั้งสมการแล้วก็แก้คำตอบตามที่เขาอยากได้เอง
อืมโอ้โหหน้าตาของ linear มันดูแบบหลากหลายดีอะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างฉันมามองดูไม่รู้เลยว่าคนนี้คืออยู่ในหัวข้อเดียวกัน
ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่จริงๆ คือถ้าอ่านโจทย์ปุ๊บ หรือว่าดูกราฟอะไรเงี้ย มันดูออกว่านี่คือ linear
ก็คือการตั้งสมการอืม
ใช่ แล้วมันจะเป็นสมการ y เท่ากับ mx บวก c
อืม
แค่นั้นเลย
โอเค got it
หัวข้อที่ 2 ออกเท่าหัวข้อแรกก็คือ 35%เท่ากัน
ก็ยังเยอะอยู่
ก็คือเรียกว่าเป็น 2 หัวข้อหลักเลย
ก็ได้70%แล้วอะ
ใช่ใช่
อืมคือ
Advanced Math ออก 13ถึง 15 ข้อ
เอายากไหมเนี่ย
อย่าไปตกใจชื่อ Advanced Advanced มันจะ Advanced อะไร น้องมัน Advanced ของ SAT ไม่ได้ Advanced ขนาดนั้น
อืม
จริงๆ Advanced Math ก็คือสมการที่ไม่ใช่ linear เพราะมันไม่ตก algebra มันก็จะมาตกอันนี้แทนก็คือ
อ่า
non linear
อ๋อ
แต่ non linear ในที่นี้มันเป็นได้ทั้ง quadratic สมการกำลังสองหรืออาจจะเป็น cubic สมการกำลังสามหรืออาจจะเป็น rational function สมการที่มันติดเศษส่วนหรืออาจจะเป็นสมการติด
อืม
root ได้หมดสมการอะไรก็ตามที่ไม่ใช่
อืม
linear ก็คือ advanced math
อืมพวกนี้จริงๆน้องเขาเรียนกันตอนมไหนเหรอ
มีทั้งเรียนตั้งแต่มต้นม3จนถึงมปลายก็มี
อืม
เพราะจริงๆม3เราเรียนพาราโบลาถ้าน้องเรียนโรงเรียนไทย แต่อินเตอร์รู้สึกพาราโบลาแบบ basic ก็จะอยู่ที่ม3เหมือนกัน
อืม
SAT เนื้อหาจริงๆ ไม่ได้มามปลายเยอะขนาดนั้นอาจจะเป็นมต้นบวกกับหัวข้อ
อืมอืม
specific บางอย่างที่ควรจะมาเรียนเพิ่ม ถ้าอยากได้คะแนนเต็มเนาะมาดูตัวอย่างข้อสอบ
อืม อืม
Advanced Math กันบ้างดีกว่า อย่างเช่นอันเนี้ย non-linear function เห็นป่ะน้องว่ามันเป็นฟังก์ชัน แล้วมันมี a ยกกำลัง x นี่มันไม่ใช่ linear แล้วไง มันเป็นยกกำลังแล้ว
อืม
แล้วเขาก็อาจจะบอกมันเนี่ย b เป็น positive constant เป็นค่าคงที่ กราฟของอันนี้ไปตัดผ่านจุดนี้อยากจะรู้ว่า a คูณ b ที่เท่าไหร่ ยากไหมพี่มิ้น Advanced ไหม
ยาก
Advanced เหรอเพราะพี่มิ้นยังไม่ได้เรียน
ยาก
Digital Math กับพี่ไงเนาะถ้าพี่มิ้นเรียนพี่มิ้นก็จะบอกว่ามันง่าย
ไอ้เรื่องนี้น้องมีปัญหากันไหม
ปัญหาส่วนมากคือจริงๆ เรื่องนี้ความยากน่าจะอยู่ที่การจำสูตรมากกว่า เพราะว่าสูตรเยอะไม่เหมือน
อืม
algebra y เท่า m x บวก c ท่องไปอยู่แค่นั้นเออแต่อันเนี้ย
อ๋อเหรอสูตรเยอะนี่คือประมาณกี่
คือจริง ๆ สูตรหลักๆ มันไม่ได้มีเยอะ และถ้าน้องเข้าใจสูตรหลักน้องก็ไปประยุกต์สูตรลองๆในห้องสอบเองได้
อืม อื
แต่อย่างพาราโบลาอย่างเงี้ยมันก็มี
ม
3 ฟอร์มแหละก็ต้องจำให้ได้เป๊ะๆทั้ง
อืม
3 อันแต่ถ้าใครเรียนกับพี่น้องจำได้อยู่แล้วนะณจุดนี้บังคับ
อืม อืมอืมอืม
ใครจำไม่ได้อย่ามาบอกว่าเรียนกับพี่ พี่ไล่ออกจากการเป็นนักเรียน
ใส่โหด
หรือว่าอันนี้คือ rational expression rational expression ก็คือที่มันติดเศษส่วนแต่อันนี้เขาก็แค่ถามว่า
อืม
choice ไหน equivalent ก็คือเท่ากับก็คือจัดรูป มันคือเรื่องการจัดรูป
อืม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 
ต่อมาหัวข้อที่ 3 หัวข้อที่ 3 กับหัวข้อที่ 4 มันก็จะออกอย่างละ 15%
น้อยหน่อย
น้อยหน่อย
แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะสอบ SAT Math หลายคนถ้าอยากเข้าแบบพวก BBA วิศวะก็ต้องไหลเต็มก็ต้องทำได้เนาะอืม
ก็ต้องได้เต็มก็คือต้องทำได้ทุกหัวข้อแต่ถ้าน้องอาจจะอยากได้แค่แบบ 600 พอแล้ว ยื่นได้แล้ว
อืม
safe แล้วสำหรับคณะที่เราอยากได้ อยากจะทิ้งสองอันนี้เลยก็ตามใจ แต่จริงๆใช่แต่จริงๆ
เพราะมันได้ 70%แล้วถูกปะ35ก็ 35
หัวข้อ 2 อันเนี้ยก็มีหลาย ๆ ข้อที่มันง่ายมาก ก็คือไม่อยากให้ทิ้งนึกออกปะบางทีมันมองตอบได้เลยเรียนไปคร่าวๆ
อืม อืมอืม อืม
นิดนึงก็ยังดี
อืม
เออ problem solving and data analysis ออก 15%ก็คือประมาณ 5-7 ข้อ
อืม
มันคือโจทย์ปัญหาเนาะแต่โจทย์ปัญหาในที่มันอาจจะเป็น ratio rate proportion เช่นตัวอย่างข้อนี้ ภาษาไทยจริง ๆ แล้วมันก็คือเรื่องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพราะว่าไอ้เรื่องอัตราส่วนอะไรพวกนี้มันก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกทุกข้อ
อืม ชอบคิดข้อแบบนี้
เพราะมันไม่ต้องใช้สูตรใช่ปะเออ
เออมันยังแบบเหมือนแบบมีอะไรให้อ่านฉันเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือจริงๆแค่อ่านออก แล้วตั้งบัญญัติไตรยางศ์เป็น
ใช่ทำได้เลย
ก็คือเสร็จเลยเออ สายศิลป์อาจจะชอบ เพราะว่าพี่มินก็ทำได้เรื่องแบบนี้
อืมอืมอืม
หรือ percentage โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในหัวข้อ
อืม
problem solving
อืม
แต่จริงๆ เปอร์เซ็นต์มันก็คือ ratio rate ชนิดหนึ่งเนาะแค่มันแบบเต็มร้อยอะเพราะฉะนั้นถ้าน้องทำเรื่องนั้นได้เปอร์เซ็นต์น้องก็น่าจะทำได้เหมือนกัน
อืม อืม
Distribution กับ center spread ของ Data ที่อาจจะเป็น 1 ตัวแปรหรือ 2 ตัวแปร ในที่นี้ก็คือ statistic อะสถิติ mean median mode standard deviation การเก็บข้อมูลต่างๆ ก็คืออยู่ในหัวข้อนี้ หรือ scatter plot โจทย์อย่างข้อเนี้ยก็เป็น problem solving and data analysis แต่จริงๆ scatter plot อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปผสมกับ algebra เพราะมันเป็นเส้นตรง
อืม
บางทีความรู้มันก็อาจจะทับซ้อนกันในสองหัวข้อ
อืม
ความน่าจะเป็น probability หรือว่า inference from sample statistic and margin of error ก็จะอยู่ในหัวข้อนี้หมดเลย
กว้างเนาะ
กว้างนิดนึง เพราะว่าจริงๆ แค่บท statistic หรือว่าสถิติ มันก็มีตั้งแต่คำนวณ
อืม
กราฟ histogram หรือข้อมูลที่เป็นตาราง ข้อมูลที่เป็น dot plot หรือข้อมูลที่ไม่ต้องใช้สูตรเลย แต่น้องต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น ทฤษฎีในการเก็บข้อมูลทางสถิติเช่นเขาอาจจะถามว่าเก็บข้อมูลแบบนี้ข้อไหนสรุปถูกต้อง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วมันไม่ต้องคำนวณเลขเลยนึกออกใช่ป่ะมันเป็นทฤษฎี
นึกออก เคยเห็นข้อแบบนี้แล้วเหมือนเอาไปวัดให้แบบครูสอนเลขนั่นแล้วคือถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆบางทีก็จะตอบผิด
ใช่
เพราะว่ามันไม่ใช่เลขแล้วอ่ะมันไม่ได้มีสูตรตายตัวแต่มันแค่ต้องเข้าใจ
ใช่
SAT Math ว่าต้องการอะไรป่ะ
ใช่คือถ้าน้องเรียนปุ๊บมันจะง่ายมากเพราะว่าเราจะรู้เลยว่าเอ้านี่ก็ผิด
เออมันง่าย
choice นั้นก็ผิด
แบบนี้อีกแล้วเออแต่ถ้าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกปุ๊บมันจะอาจจะทำผิดได้อืมแม้คนเก่งเลขก็ตามอืม
choice นั้นก็ผิดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะมันต้องรู้นะว่า SAT Math ออกอะไร
อืมอืม
หัวข้อสุดท้ายแล้วคือ geometry and trigonometry ออก 15% เท่ากัน 5-7 ข้อ ตามชื่อเลยน้อง geometry มันก็เป็นได้ทั้งหาพื้นที่ หาปริมาตรของรูปทรงสามมิติ หาองศามุม หาเส้นตัดกัน หาสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมในที่นี้ก็รวมถึง similar triangle congruent triangle สามเหลี่ยมคล้ายสามเหลี่ยมเหมือนเท่ากันทุกการอยู่ในนี้หมด
อืม
ตัวอย่างเช่นอ่ะข้อเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ดูเป็นโจทย์ปัญหา แต่น้องพอวาดรูปออกมาปุ๊บ อ้าว มันเป็นเรื่องสามเหลี่ยมนี่นะ
อืม
แล้วก็แอบสังเกตนิดนึงว่าใน Digital SAT Math รุ่นใหม่ ข้อสอบหัวข้อ Geometry กับ Geometry มันมักจะไม่ให้รูปมา
อืม
เห็นป่ะ อันเนี่ยดูตัวอย่างข้อสอบที่มันเป็นเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากกับตรีโกณ มันจะมาเป็นประโยคประโยคประโยคเนี่ย
อืมให้วาดเองเหรอ
ใช่ ก็คือพอน้องอ่านปุ๊บ the length of rectangle diagonal คืออย่างนี้เอาน้องก็วาด rectangle สี่เหลี่ยมพื้นผ้า diagonal เส้นทะแยงมุม
อืม
วาดตามที่โจทย์บอกมา แล้วสุดท้ายก็แค่หาไอ้ที่เขาอยากได้
คืออันเก่าส่วนใหญ่จะให้รูปมาแต่อันใหม่
ใช่ใช่ SAT Math แบบเดิมส่วนมากนะ
อืม
มักจะให้รูปมา ซึ่ง ทุกคนก็แค่ดูรูปแล้วก็
อืม
ทำได้ แต่ของใหม่ก็คือน้องต้องมี skill วาดรูปเพิ่มขึ้นนิดนึงแหละ
<laughs>
แต่ว่ารูปในเลขมันไม่ได้วาดรูปแบบคอมดีดิน้อง
เออเออ
มันก็แค่แบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรอย่างเงี้ย
อืมรู้สัชอนนิดหน่อยก็วาดได้แล้ว
ใช่แค่ต้องแปลให้ออกหรือเรื่องวงกลมตัวอย่างโจทย์เรื่องวงกลม
อืม
ก็ไม่ให้รูปมา
อืม
ก็ต้องวาดรูปเองอยู่ดีแต่คือแบบมันไม่ยากขนาดนั้น
อืม อืม แล้วในบรรดาสี่หัวข้อนี้ตอนที่ไปเจอข้อยากในข้อสอบจริงอ่ะมันไปตกอยู่ที่หัวข้อไหนอ่ะ
ที่รู้สึกนะ รู้สึกว่า Advanced Math จะ Advanced ไปได้มาก
อืม อืม
แล้วพอจริงๆ พอมันเป็นเรื่อง Advanced Math อะน้อง Desmos กับ Scientific Calculator
ไม่ช่วยอ๋อเหรอช่วยเหรอ
ช่วยได้มากถ้าใช้เป็น
อ๋อ
แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะใช้ฟังก์ชันที่ Advanced ไม่เป็น
ไม่ค่อยเป็นเออ
แล้วคือบอกเลยว่าถ้าใช้ไม่เป็นข้อนั้นอาจจะทำไม่ได้เลยหรือจะใช้เวลานานมาก
อื ม อ๋อ
ก็คือเครื่องคิดเลขจะมีประโยชน์ในข้อแบบนี้
อืม
แต่พอพูดแบบนี้ปุ๊บไม่ใช่ว่าน้องก็ไปฝึกเครื่องคิดเลขรัวๆเลย หลายๆข้อเครื่องคิดเลขคือชุบไม่ช่วย
เออ อ๋อ
คือเขาออกข้อสอบเก่งนะ ตอนนี้เขาให้เราใช้เครื่องคิดเลขได้ทุกข้อแล้ว แต่บางข้อคือมันไม่ช่วย
อืม
เป็นโจทย์ปัญหาที่น้องต้องวาดรูปแล้วก็ตีความเอาเองเครื่องคิดเลขก็ช่วยได้แค่บวกและคูณหารแต่แก้สมการให้ไม่ได้ในบางข้อ
อืม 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 ฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้คะแนนแบบเต็มหรือเกือบเต็มควรจะไปโฟกัส
ต้องเป๊ะทุกหัวข้อบอกเลยถ้าน้องอยากได้
<laughs>
750 up
อืม
750ถึง800 คือ น้องต้องรู้เนื้อหาทั้งหมด รู้สูตรทั้งหมด
อืม
รู้วิธีกดเครื่องคิดเลข รู้วิธีกด Desmos ทั้งหมด คือการที่น้องจะได้ 750 up อะแปลว่าน้องอาจจะผิดได้แค่ 2-3 ข้อ
อืม
ซึ่ง 2-3 ข้อนี้บางทีประมาทไปแล้วข้อหนึ่ง
อืม
อีก2ข้อดันเป็นข้อยากที่แบบทำไม่ทันหรือว่าทำทันแต่คิดเลขผิด
อืม อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้น้องก็เหลือ750แล้ว
อืม
แต่ถ้าน้องอยากได้แค่แบบ700 up
อืม
700อาจจะผิดได้ 7-8 ข้ออันนี้คือ
อืม
Digital SAT Math มันยังไม่ชัวร์แต่พี่คิดว่ามัน
ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ 7-8 ข้อก็อาจจะประมาทได้เยอะขึ้นนิดนึงข้อยากอาจจะไม่ได้เก็บได้ครบแต่ข้อง่ายข้อปานกลางก็ยังต้องได้อยู่ดีนึกออกใช่ป่ะเพราะว่าถ้าข้อง่ายข้อปานกลางน้องไม่เต็มอ่ะข้อยากน้องไม่มีทางทำได้แน่นอน
อืม อืม เห็นน้องๆส่วนใหญ่ที่มาปรึกษาจะคะแนนอยู่ที่ประมาณแบบ650 600 เออก้ำกึ่งอะไรอย่างเงี้ยควรจะไปฝึกยังไงอ่ะ
ก้ำกึ่ง 650พี่มองว่าเป็นคะแนนที่ถือว่าพื้นฐานไม่แย่นะ
อืม
คือแปลว่าน้องอ่ะน่าจะพอรู้เนื้อหาอาจจะ 80% แต่ยังไม่ครบแบบ 100% หรือบางทีอาจจะเคยเรียนมาครบหมดแล้วแต่ไม่ได้เข้าใจจริงๆเข้าใจใช่ปะเหมือนท่องสูตรได้แต่ว่าประยุกต์สูตรไม่เป็น
แต่ไม่เป๊ะ เออ อืม อืม
ก็จะเหลือ 650
อืม
ก็ถ้าแนะนำก็คือไปหาหัวข้อที่ตัวเองไม่ถนัดก่อน
อืม
เช่นถ้าน้องไม่ถนัด geometry ตรีโกณอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปฝึกเลยคือ SAT Math ข้อดีคือน้องฝึกของเก่าได้แทบจะ 100% ข้อสอบมันดีกว่าเดิมอีกก็คือน้องเอาของเก่ามาแล้วน้องกดเครื่องคิดเลขได้ทุกข้อเลย
อืม เออ
แต่แบบนึกออกปะพอมันเป็นน้องฝึกของเก่าได้ข้อสอบเก่าเอาข้อยากๆมาเอาหัวข้อที่เราไม่ถนัดมาฝึกไปยังไงมันต้องเก่งขึ้นใช่ใช่มัน
มันก็ cover ใช่ไหม
cover แน่นอนยกเว้น complex number ไม่ออกแล้ว
อืม
ที่เคยออกของเก่าถ้าน้องไปฝึกของเก่าน้องเจอข้อที่มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนไม่ต้องคิดข้ามไป
อืมก็แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลยนอกนั้นก็คือฝึกได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์การออกมันมีการเปลี่ยนแปลงน้องก็ดูอันเนี้ยคลิปเนี้ยที่พี่สรุปแล้วว่ามันเน้นที่
อืม
algebra กับ advanced math
อื ม
problem solving กับ geometry ตรีโกณไม่เน้น
อืม
ไปฝึกหัวข้อที่ตัวเองไม่ถนัดทำไปเลยรัวๆแล้วฝึกแบบเจาะจงนิดนึงอ่ะหมายถึงว่า
อืม
geometry and geometry มันก็กว้างถูกปะ
คือบางทีถ้าคะแนนเรายังไม่ดีบางทีไปตะลุยโจทย์แบบมั่วๆซั่วๆรวมเรื่อง
ไปตะลุยโจทย์รวมเลยคิดว่า
คะแนนอาจจะขึ้นไม่เห็นผลเท่าป่ะ
ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็คงตันแล้วอะสมมติ 650ไปตะลุยโจทย์รวมอาจจะได้ถึง700ต้นๆ
อืม แต่มันไม่ไปไกลกว่านั้น
แต่มันจะไม่ไปถึง800อะถ้าน้องไม่เป๊ะทุกเรื่อง
อืมอืม อืม
แล้วก็ถ้าอยากได้เต็มจริงๆก็คือสติกับความเร็วก็สำคัญ
อืม
คือน้องจะคิดผิดโง่ๆไม่ได้
อืมอืม
ถ้าน้องอยากได้เต็ม
อืม
แล้วน้องจะคิดชัวร์แต่คิดช้าก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ได้อีก
คือจะช้าแต่ชัวร์มันทำใน SAT Math ไม่ได้ถ้าอยากได้เต็ม
เอออืม
แล้วอย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าน้องต้องเร่งตัวเองตั้งแต่ข้อแรก
อืม
ไม่ใช่แบบเอาข้อง่ายก็ชิลพอข้อยากปุ๊บเอาเวลาเหลือน้อยไม่ทันแล้ว
อืม อ่า
แล้วเราต้องเหลือเวลาที่จะมา
ตรวจคำตอบ
ตรวจ ข้อที่เราไม่มั่นใจ
หรือข้อยากแบบข้อที่แบบว่ามันเลขออกมาไม่สวยอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่หลายๆข้อข้อสอบจริงอะสอบแล้วตอนข้อสอบจริงเลยนะเป็นข้อเติมเลขที่ทศนิยมไม่รู้จบ
อืม
เราก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วบอกว่าคำตอบมันทุเรศขนาดนี้เลยเหรอแต่พอเราคิดอีกรอบอีกสองรอบแล้วมันยังได้เท่าเดิม
เออว่าถูกปะวะเออ ก็ตอบไปเถอะ
ก็คิดว่าน่าจะใช่แล้ว
ก็ถูกนะอืม
ก็ประมาณนี้แหละ Digital SAT Math แทบจะเหมือนเดิมเลยมีเปลี่ยนไปนิดนึง
อืม ฉะนั้นเหมือนเวลาที่พี่มิวแนะนำคอร์สน้องๆ ที่ถึงบอกว่าแบบถ้าได้ประมาณ 650 ก็ยังอาจจะต้องเหมาะกับเรียน SAT Math Foundation อยู่
Foundation ถ้าน้องอยากได้เต็ม
เพราะว่า SAT Math Foundation มันจะแบ่งแยกเป็นหัวข้อ และ
ชัดเจน
หัวข้อนั้นๆก็จะเจาะหลายๆข้อจนกว่าจะเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนที่ได้คะแนน
ใช่
700 กว่าแล้วอาจจะไปตะลุยโจทย์เลยอันนี้
ไปเก็บเทคนิคเครื่องคิดเลข เก็บเทคนิคข้อสอบ
พวกคอร์ส Digital Math ของพี่มิวก็จะตอบโจทย์มากกว่าถูกไหมคะ
ใช่ แต่ถ้าน้องได้ 650 แล้วน้องไม่ได้หวังเต็ม น้องหวังแค่ 700 ต้นๆ น้องอยากจะตะลุยโจทย์รวมเลยก็ได้
ก็ตะลุยโจทย์เลยก็ได
เพราะบางทีอย่างที่บอกว่าการได้เท่านั้นแล้วจะไปแค่
้
700 ต้น เอาแค่เทคนิคข้อสอบอ่ะ
มันทำได้
มันได้ แต่ถ้าจะไปเต็มจริงๆอ่ะ ยังไงพื้นฐานน้องต้อง 100% ก็
แล้วแต่เป้าหมายของเราละกันว่าเราเล็งคณะไหน
แล้วแต่เป้าหมายใช่มันไม่ได้แบบฟิก
คะแนนต้องสูงแค่ไหนแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ โอเค
Clear
เคลียร์นะคะว่า Digital SAT Math ออกอะไรบ้าง
Clear ค่ะ
เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปก็จะมาเจาะลึกทั้ง Digital SAT Eng แล้วก็ SAT Math ว่าในแต่ละหัวข้อย่อยมีเทคนิคอะไรบ้าง ข้อสอบแบบไหนที่มันตกหัวข้อนี้ หรือว่าข้อกริดอิน เราต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะไปสอบจริง ก็มาติดตามในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ
อย่าลืม subscribe follow เอาไว้นะคะ
Please please ขอร้อง โอเค
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า